สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้แม่เจี๊ยบก็พาเข้าสวนคือเก่าเนาะจ้ะ เข้ามาชมบรรยากาศงามๆพี่น้อง ดอกไม้งามๆ ตะเว็นกำลังสิลับตาพี่น้อง บ่มีหยังหลายจ้า พาย่างชมสวน บรรยากาศสวนยามมื้อแลงจ้ะพี่น้อง โอ้ย เป็นหวัดคือเก่าจ้ะพี่น้องเอ้ย มันพริกแม่เฮางามงามจ้ะนี่ งามคักพี่น้อง แม่ไปปฏิบัติธรรมเพิ่นยังบ่ทันมาเด้อจ้ะ มันพริกเครือเนาะพี่น้องเนาะ มันก็บ่ตายง่าย ออกหมากออกผลดีขนาดเลยจ้ะ ตะไคร้ก็สูงงามคักพี่น้อง บรรยากาศ ต้นส้มโอเฮา ก่อนอื่นแม่แก้วกราบขอบพระคุณพี่น้องเฮาเด้อจ้ะ ที่เข้ามารับชมให้กำลังใจ บ่ได้ลงคลิปสองมื้อแล้วเด้อพี่น้อง เป็นยากๆจั่งใดบุ หมากสีดาเฮา ต้นนี้เป็นอันหน่วยดกๆพี่น้อง ต้นนี้ แม่เจี๊ยบบิดออกหลายหน่วยแล้วเด้ คุณแม่บ่อยู่ก็เงียบเหงาพี่น้องเอ้ย คิดฮอด มื้อใดบุยายจะมา พ่อเฮาก็เฮ็ดนี่ล่ะพี่น้อง อันเพิ่นก็เก็บหญ้าเก็บยูถ่ายายอย่างนี้ล่ะ อู้ มาเบิ่งดอกไม้พี่น้อง งามคัก เหลืองอุ้ยหุ้ยเลยจ้ะ แปลกเด้ดาวเรืองอันงวดนี้พี่น้อง สูง สูง ดอกงามงาม นี่มันดาวเรืองพันธุ์ท่านใดหมู่พี่น้อง แต่ว่าสูง แต่ว่าที่จริงดอกไม้ที่ว่าเพิ่นปลูกขาย มันบ่สูงปานนี้เด้พี่น้องนี่ อันนี้ดาวเรืองนี่ งวดนี้สูงคัก ลงหมากน้ำเต้าเบิดแล้วเด้จ้ะ เดินทางโน้นเนี่ย สองฟากฝั่งเนี่ย แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันเติบโตคักนะจ๊ะ สั่งฝุ่นขี้หมูอยู่พี่น้อง แต่ว่ายังบ่ทันมาจ้ะ โอ้ ดอกไม้งามคัก มะเขือเหลืองจ้ะพี่น้อง งามงาม งามอีหลีหรอ หน่วยหลาย เหลืองอุ้ยหุยอยู่ บรรยากาศยามมื้อแลงดีดีจ้ะพี่น้อง เงียบสงบดีเลย แดดอ่อนๆจ้ะ ก่อนอื่นแม่แก้วขอฝากช่องนำเด้อจ้ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นำแหน่ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้ะพามาเดินเล่นซื่อๆพี่น้อง โอ้ยต้นบักน้ำเต้าพี่น้อง เต้าฝังไว้แต่ช่วงฝนตกจ้ะเริ่มขึ้นแล้ว กล้องก็บ่ค่อยอยากชัดปานใดเด้พี่น้องแต่พัดลานเล่น บักหุ่งเฮาก็งามงามจ้ะ ดกคักอยู่เด้พี่น้องดกคัก ปลาก็ยังมีคือเก่าเหรอจ้ะพี่น้อง ปลาก็ยังมีคือเก่าอยู่ พอเฮาหว่านผักเนาะจ้ะ ดกซุหน่วย ดกซุต้น เพิ่นว่าต้น หว่านอิหยังบุพี่น้องเอ้ย ลืมถาม บักสีดาสุก เหลืองๆนี่ทรงสุกบ่หึ บักสีดาก็เป็นหน่วยหลายหลายจ้ะช่วงนี้พี่น้อง เป็นหน่วยดีคัก ก็ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องดอกในสวนก็ได้บ่มีหยังแม่เจี๊ยบพามาเบิ่งสวนเบิ่งดอกไม้เนี่ยจ้ะ ดอกไม้เฮาก็กำลังงาม ดาวเรือง โอ้ยกล้องคือมืดแท้พี่น้อง มืดคักมืดแน่แท้โอ้ยจะเห็นบ่เนาะ ตะเว็นก็เริ่มค่อยแล้วเนาะมืดแล้ว ดอกไม้ก็งามงาม อยู่เวียดอยู่เกียวว่านหอมป้อมขึ้นไว้เพิ่นกำลังงามเด้อจ้ะพี่น้อง ฟังทางพุ่นละ ถั่วพูพี่น้อง ดอกไม้สวยสูงสูงกว่าแม่เจี๊ยบกว่าแม่เจี๊ยบอีก <laughs> ดอกดาวเรืองก็ได้พี่น้องคือสูงแต่บุงวดนี่บ่คือสุเทียเด้ ปากก็จ้อมแจ้มจ้อมแจ้มยามมื้อแลง ธิดาเฮาก็มีแต่หน่วยใหญ่แต่ว่าอยากลายจักหน่อยเด้พี่น้อง ถั่วพูเป็นหน่วยแล้วจ้า กำลังเป็นหน่วยพี่น้อง ดอกออก ดอกมันงามงามเนาะพี่น้องเนาะ สีม่วงๆจักหน่อยขาวๆซะล่ะ งามคัก บรรยากาศ ข้างบนพี่น้องบัดนี้ ฮอดแม่แล้วจักยามใดสิมา ตาก็จ้ำแจ้มจ้ำแจ้มคือเก่าล่ะพี่น้อง มันอยู่ในนั่น บรรยากาศยามมื้อแลง โอ้ช่วงนี้แม่เจี๊ยบบ่ได้ลงคลิป2มื้อแล้วเด้พี่น้องมื้อนี้สองเอ้อสะอ่อนบัก <laughs> เด็ดแท้ล่ะพี่น้องนี่มีแต่ผู้ไปเด็ดเด้นี่ลูกหลานเพิ่น ดอกไม้สวยๆยามมื้อแลง กำลังซื้อในผักมาพี่น้องกำลังสิหว่าน รอคุณแม่แล้วฝนเริ่มจะหายแล้วมั้งเอายามมื้อเช้าอากาศเป็นเย็นๆมีสะระแหน่จ้า บักพริกแม่เฮากับบักสีดานี่โอ้ยหลายนี่สีดากำลังงาม อันนี้ก็พริก ออกดีเด้พี่น้องพริกเขียน โอ้แต่ว่ากินเผ็ดแม่เก็บกินแล้วเผ็ดหลาย บ่ไหวนี่ล่ะพี่น้องเผ็ดโพด บักหุ่งเพิ่น ลูกหลานกินลูกหลาน บิดซุมื้อเด้นี่พี่น้องบิดซุมื้อเลยบ่ว่าบ่บิดเด้ คักขนาดเลย บักพริกอ่อนกำลังขึ้นกำลังงามพี่น้องนี่ต้นนี้พี่น้อง อ่อนๆเป็นตากินกับก๋วยเตี๋ยวดีดีขึ้นดีเลยขนาดเลยว่าสิเอาออกแล้วเด้จ้ะนี่ว่าจะถอนออกแล้วเด้บัดนี้เสียดายคือเป็นหน่วยหลายดีแท้ซั้นเด้ นี่พริกเขียต้นหนึ่งพี่น้องดกดก ต้นใดก็เป็นดกดีอยู่พริกเขีย บ่คือจั่งหั้น แต่ที่เฮ็ดที่แรกพี่น้องเพิ่นถูกยาเนาะถ้าผู้ใดติดตามแม่เจี๊ยบเพิ่นจะรู้เลย อันนี้เป็นพุ่มเป็นจุ่มอยู่จ้ะนี่ งามคัก มืดแน่เด้อจ้ะพี่น้องกล้องก็ได้ สวัสดีจ้า